กลางป่าเขาวังตะเทา พรานสองคนบังเอิญเจอพระชรารูปหนึ่ง เดินมาคนเดียวตอนหัวค่ำ หลวงพ่อบอกว่าจะไปจำวัดบนเนินเขา พรานทั้งสองเลยให้พักก่อนด้วย เพราะจะมืดค่ำแล้ว คืนนั้นพระชรานั่งสมาธิใต้ต้นไม้ แต่พอหลังเที่ยงคืนได้มีเสียงคำรามดังขึ้น พรานทั้งสองได้เหลือบตาไปมอง เห็นเงาร่างพระหดตัวแล้วกลายเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ พรานทั้งสองกระโดดหนี แต่โดนเสือตะปบเข้าที่แขน โชคดีที่อีกคนคว้าปืนยิงได้ทัน มันร้องลั่นและวิ่งหนีลับหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นกลับไปดู เจอจีวรพระเปื้อนเลือดตกอยู่ตรงที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีร่างพระชรารูปนั้น ไม่มีเสือโคร่งใดๆ มีแค่รอยเลือดหยดไปเป็นทาง มันน่าจะโดนลูกกระสุนเข้าไปเต็มๆ